วันที่ 13 ตุลาคม 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบ นายศิริศักดิ์ ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 และคณะศึกษานิเทศ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ร่วมงานพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนายตวงอัด บุตรวิชา นายอำเภอรัตนบุรีเป็นประธานในพิธี ข้าพระพุทธเจ้า บุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ณ หอประชุมอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์